สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายมาเด้อมาพ้อกันนางแมวอีกแล้วค่ะ มาเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้อง Hello guys, hello everyone, hello iedereen.
En Zo.
Come join with me, join me. Today I have a bamboo
Ah ja, dan even eentje.
shoot salad. Forgettable is salada. แตงเขาว่าอย่างพี่น้อง cucumber บ่ And this is the bean อีหยังบ่ฮู้เขาเอิ้นอีหยังบ่ฮู้เนาะภาษาอังกฤษช่างก็แล้วก็ต้นหอมเนาะจ้ะมาข้าวเหนียวฮ้อนๆอุ่นแล้วไหมอุ่นเอาได้พี่น้องบ่ได้อันนี้ได้อุ่นเขาอันแม่หนึ่งละเมื่อวานนะอันนี้ยามมื้อเช้ามาก็บ่ได้อุ่นเนาะก็มาอุ่นเดี๋ยวนี้มาเด้อมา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 โอ้ยก่อนที่ไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นางแมวหน่อยเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องจ๋าใส่ไม้เด้อมื้อนี้มาถั่วงอกถั่วงอกก็เอิ้นแบบถั่วอีหยังก็ถั่วเขียวต้นอ่อนถั่วเขียว
Ja, ik
ผักสลัด
hier weer.
ก๋วยเตี๋ยวก็สิสุดยอดน้องแม่ว่าบะหมี่แก้วเด้อพี่น้องมันสิประมาณน้องแม่เฮ็ดอยู่เป็นต้นอ่อนทานตะวันน่ะตอนที่เฮ็ดเริ่มแรกบ่ได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวลูกสาวเพิ่นย่างไก่ไปให้พี่น้องไปเอาไก่มากินกันเบิ่งค่ะเพิ่นใส่กระย่างในกระทะเนาะจ้ะเพิ่นย่างไว้ให้บอกเพิ่นไว้นะว่าอย่าใส่น้ำมันให้แม่เด้อนะ
Ik heb ook een challenge maar.
ขนาดว่าอดได้นี่พี่น้องยังได้ซ้ำนี่นะคันบ่อดจักสิซ้ำใด
Ik zie het maar eens.
คือนำมันซุอย่างเนาะสิว่าจังได๋
Ik wel. Ik heb Een challenge met de ding.
หาแนวแซ่บบ่แม่นหยังดอกปากยังบ่แซ่บเนาะ
Ik wil even. Hier zijn ik wel een paar van die dingen.
เผ็ดน่ะ ตอนเนี้ยแรกๆมันบ่ฮู้เลยพี่น้องเผ็ดน่ะ เดี๋ยวนี้ฮู้แน่ กระเทียม
Ja, ga proberen. Snel.
ว่าสิผัดน้ำมันหอย โอ้เพิ่นบ่าเอาไว้กินสดนี่ล่ะ รอบ่ ตัวนี้ซื้อแจรี่จ้ะแจรี่ แจรี่
Nog niet. What the? Kijk, ik ben dood. Ja. Huh? Ik kon niet schieten.
อืม
Ja.
ลูกๆพากันกินแล้วจ้ะเพิ่นพากันทอดหมูแล้วก็เฮ็ดมันบด ลูกสาวน้องแมวเนี่ยจะเฮ็ดกับข้าวให้น้องกิน ดูแลน้อง ท่านคือซุมื้อนี่นะ ลูกสาวน้องแม่น่ะ ถ้าคือซุมื้อนี่โอ้ยน้องแม่หายห่วงเลยพี่น้อง ยองลูกสาวเจ้าของ
Nee, ik wil heel even challenge.
เขาเรียนหนังสือน่ะ แล้ว เขาก็ต้องมาทำงานบ้านช่วยแม่เนาะ ซักเสื้อผ้า เก็บเสื้อผ้า ถ้ามื้อใดเขาบ่มีอิหยังเฮ็ดหลายก็เขาสิเอาผ้ามารีดจ้ะ อวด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 ลูกสาว เขาเรียนเป็นกุกซ้ำเด้พี่น้อง มักหลายว่าซั่นโอ้ย อัน ถ้าได้ยินเสียงฮ้อเนี่ยตกใจขนาดพี่น้อง เพราะว่าอัน คนป่วยก็ฉุกเฉินน่ะ แต่สิกินจั่งใดมันง่ายๆเนาะ กินบ่หมดก็เอาไว้กินต่อมื้ออื่น
Helemaal.
แม่นบ่ ตอนแรกคือจะกินส้มตำเด้พี่น้อง
Typhon stuurt. Typhon stuurt, gaan jullie online?
คืออยากกินอันตำบักแตง เฮาขี้คร้าน อันหน่อไม้นี่น้องแม่ต้มมาแต่เมื่อเช้าแล้ว
Laten we even die challenge halen.
เครื่องเตรียมไว้เรียบร้อย เพิ่นว่า
Ja.
ลูกสาวถามแม่จะกินอะไรไหมว่าซั่น เขาสิเฮ็ดไปให้ เดี๋ยวแม่กลับไปทำเองนะ เออถ้างั้นหนูทำแต่ของป๊าป๊ากับของน้องได้ไหม ครับพี่น้อง ภูมิใจขนาดนี้เนี่ย ปีกายเนี่ยนะไม่เฮ็ดตั้งแต่ต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยบ่ได้เฮ็ดต้นอันนี้
Ninja.
คำใหญ่ๆคำตาสวนค่ะ
Ik had hem wel bijna.
กินบ่
Ik ook. Ja, ik ben naar beneden.
คำนี้หมูเจ้า เอาบ่ ให้หมูเจ้าเด้อคำนี้ บ่แม่น มันสิจบแล้วนะ
Ja. Ja, daar gaat het gewoon. Ik voel de hoofd op de berg.
เศร้าพี่น้อง เผ็ดกับเผ็ด กัดกระเทียมนำ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นางแมวเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆทุกเม่นทุกๆไลค์ทุกๆ Subscribe เนาะค่ะ
Ik heb het
ทั้งเก่าและใหม่
Hij gaat gewoon staan.
เป็นกำลังใจให้เนาะจ้ะ ไปละค่ะเผ็ด